สบายดีป่าลุง
สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
บ่เหงาอีกแล้วมื้อนี้
นี่นี่ขนมมุสลีนี่
<laughs> กินแล้วแหล้ว มื้อนี้น้องมอสกับ
เช้า
เมีย
เมื่อคืนนี้หมดแต่เด้เว้น
มาอยู่
กับแม่นม
เป็นเพื่อน กับแม่นมแล้วก็สาวเอื้อย
อืม
เมื่อจักโมงคืนนี่มอส
อันสาวสิบเอ็ดนาฬิกา
เมื่อสิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่ง
สิบโมง สิบโมงกว่า
เออ
จากนอน
บ่หนาวบ่ได้มันนี่ฮ้อนแน่ละดิ
อ่าต้นไม้อยู่ข้าง
ฮ้อนของแนวพม่ามันหนาวอยู่แล้ว
หนาว
มันสิหนาวยามมันดึกๆผู้เดินนำออกลง
เลิกน้ำหมอกตกหนาวเย็นหน้าน้ำหมอกหนาวกาบหนาวไปจ้ะ
สาวเอื้อยก็ไปนั่งลงคลิปอยู่ซ่านพุ่นเดี๋ยวนี้ <laughs> สัญญาณสัญญาณเน็ตยากเลยพี่น้องเอ้ย
สัญญาณมันจะมี
คือกันกับในเฮือนเฮาในเฮือนเฮาสิหนีบ่ได้บางเทื่อ
เออ เดี๋ยวเยี่ยมนะไปสำหรับปีกแล้วสิ
ไปแล้วบ่
เยี่ยมนะ
ฮะ
ไปสองสามมื้อแล้วบ่
ไปแต่มื้ออันเด้ มื้อค่อยมามื้อแรกๆ
พร้อมอยู่กับแคทพร้อมกันอยู่
โอ้ยไปก่อน
มื้ออีพ่อไอ้มื้ออีพ่ออีแม่มาได้ไปมื้อนั่นแหละ
อืม
ตอนเช้าเราไปส่ง
มันเป็นหาหกมื้อแล้วบ่ฮะ
ไปก่อนนะ
ไปสี่มื้อ
ไปก่อนนะนะ
ไปแค่
ไปก่อนมือผูกแขน
อืม
เออ
มือหนึ่ง
มื้อนึง
เพราะว่าแคทไปมือผูกแขน
เออ
วันเท่าไรเนาะจำ
ไปแค่นั้นเขาไปสองมื้อเหรอ
ต้องหา
ไปเลย สองร้อยห้าสิบ
กินข้าวน้ำเขาบ่
อยู่อยู่นำเขามั่งอยู่บ่ที่ไปหน้าที่อยู่นำเขาเด้
อืม
ส่วนไกลกันเขาเจ็ดคนว่าจะรถไฟ
เขา
คนบ่พอเขาจะแย่งให้เจ้าบ่เอามัน
เขาจะได้เจ็ด
อืม
ตัวเคยไปอยู่บ่ซะ
สองเขาจะ
บ่เคยไปเทื่อ ไม่เคยเยอะ
บ่แล้ว <laughs> สิเคยก็จะไปเป็นเนาะจะไปเฮ็ดได้ใด
จำดอกพริกอาอาอันอาอาเป็นอยู่ซะ
เรื่องบ่พี่กันแล้ว จะเคยไปบ่ซะเนาะ จะเคยไปอยู่ซะ
มื้อน่ะเขาขอท้าว่าอ้าว
มาปุ้มปุ้มได้อาจจะคล้ายๆแบบเขาเจ้าป่าน่ะเด้คือเคี้ยวปุ้มหน่อยมามัน
บักเข็มมันไปกรุงเทพแล้วว่ะจ้ะว้าวไปจะไปกรุงเทพไปเทื่อว่ะ
ใครถาม
อันนั้นบ้านน้อยเขาถามขึ้นไปมื้อน่ะ ไปหาใครกล้วยมื้อน่ะ
เป็นหยังคือไปกรุงเทพ
บ่แล้วไปกรุงเทพเขาขึ้นสวรรค์พวกเขาไปได้ลูกสวรรค์พวกว่า อ้าวงงเขาบ่เคยไปจะเถื่อเด้อว่ะ
ถามให้งงๆอยู่แหล้วเนาะ
อืม
ภายในจะไปขายกล้วยภายในซื้อนำ
ก็ตอนซื้อที่หนึ่ง
อืมจะขายวีเท่าไหร่
ปีละสี่พันกล้วยกล้วยสาม
เออ
สามี
เออ
นี่ที่สี่นะคะให้ฉัน
เออ
บ่ได้มาซื้อว่ะ
อืม
ผู้เดียว
คนเพื่องบ่
เพื่อน
คนมีเวียกให้บ่ได้อยู่ได้นอนกลางคืนก็ได้
ป้าโคตรว่าสูงานนี้ยอมเลยสัส
โอ้มันมาว่าให้หูหลังเถียงนะจังแม่นไปปลูกเครื่องนะ
เออ คนแบบ คนว่าอะไรอีรอเลย
ตัวยอมเลยเนาะบ่ได้อยู่เลยแต่ว่า
เออ
น่าเขาจะได้
สั้นสีหังสิมีบ่
เดี๋ยวว่า เจอชหนึ่งได้ล้านถือว่าโอเคแล้วนะดีเลย
อ้าวคันคันผู้ใดมาเป็นเมียหมอก็
ต้องเฮ็ดคือกันนะ
ทุกข์ทุกเวียกได้
ถูกแม่นนะ หักก็สิมีไว้
เออ ก็มีไว้ทุกวัยก็ได้
แล้วถูกก็ก็มีแล้วเขาเก็บกับเจ้า
เออ ถูกก็ถูกได้เงินเนาะ
เออ
มีธุรกิจเป็นของเจ้าของให้
อันผู้บ่ทุกข์ก็บ่ได้เงิน
อืม
เอาบ่มีรายได้
โคตรสูงเลย โน่
สิโทรเขากวนมันก็ไหม
กวนมาดูหะ เพลงสิหยุดอยู่บ่ <laughs> นี่เนาะ
โทรมากวนมัน
ลุงบอกเขาว่าว่าคงไหว เมื่อแล้วเมื่อเนาะ
เออก็ไปเอาเว้ยหมออยู่น่ะก็ขี่ตอดไปเอาเขาแล้ว
ไปได้เปล่าเขาน่ะ
คือเหมือนเจ้าอีเปล่า
เอ้ยเบิ่งสิเป้าจังได้
ที่เขาเจ้ากับอันเมื่อเช้าเลยเกไปซ้องซ้อมเมื่อเช้านี่
เออ
นี่ก็จ้าบ่
มีข้าวเจ้าติ
นี่ใส่ข้าวเจ้าซองให้
อืม
เดี๋ยวเจ้าพัน
แล้วมากินข้าวเจ้าบ่
กินกินนะตะกี้บ่มักกูเลยถ้ามีข้าวเจ้าก็กิน
สัญญาณสิบสองนาที
พันนั่นนี่ก็พันมะลิพันหยัง
กันมันเคยอยู่มันสิจวดจ้าอยู่ดอกเน็ตนะ
ข้าวเจ้ามะลิ
บอนสัญญาณเอื้อยขึ้นวันเทิงในสิบเก้า
เออ
นั่งเด้อคนเหยียดแข้งเขายาแล้วเหยียดแข้งนั่งเด้อ โอ๊ยปูเขาไปไหนพูดเช้าเอื้อยดึงออกมาเนี่ย
จะไปใช้สมัยคืนหน่อยเถอะ
เห็นนะเขาใน
สวัสดียามค่ำคืน
คืนนี้นอนบ่
แล้วเอื้อยน่ะไป
นอนไปซอยงานดอกงานดาวเขา
โอ้งานดอกงานเดาพุ่นเลย
อืม
งานดอกงานเดาแล้วเขาอยู่กรุงเทพพุ่นแม่นบ่
แม่นครั้งแรกในชีวิตที่เคยงานบ่มีคนจะว่าแต่สาว
ผู้เจ้าเขา
เอ้าเขาเฮ็ดได้ได้ซะกินแล้วก็เมื่อไผเมื่อมัน
ผู้เฒ่าผู้แก่เว้ากัน
แล้วก็แล้ว
เออสูตรบ่
ง่าย
หาคนมากินแล้วก็บ่ได้อิหยังเมื่อไผเมื่อมันหมดแล้วก็เว้ากันแล้วก็แล้ว
มีแต่ผู้ใหญ่เขาได้มา
เออ
โอ้จะเหงา
มาวางเงิน
แม่นวางเงินแล้วก็เขียนใบน้ำตาอย่างเงี้ย
อืม
อืมบ้านได้ก็
<laughs> กวนกวน
จากโอ้โหกัน
พี่ว่าอยากดับ
เฮ้ยอันอันตู้น่ะอยู่ห้องซีคนน่ะอยู่กองเพื่องพี่
อืม
โทรไปตั้งทีแหลนมาหับอีกแล้วอ่ะเอามึงดู
สิหาบยังก็ถือไว้เองมันเนาะ
สู้อีหลียอมรับเนาะแก่เพื่องก็ว่าถ่วมอิหยังเอ่ยตัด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 เนาะ
บ่เห็นดอกกลางเว้นกลางเว้นน่ะบ่เห็นดอกกลางเว้นน่ะอีนี้
จนมันสิงวย
เออ
ยากที่เห็นได้น่ะคุณนี่
ไป
แต่ว่ายาม
ห่วยเอาแพร่จะได้หาแพร่มาให้เจ้าแน่ ปูนะหาแพร่ดิ
โอเคเบิ่งก่อน
คนละหาโอ้
อยู่ตารางพี่น้องเอ้ย ทางนี้กำลังกินนมอยู่ยังบ่ทันหลับทันนอนอยู่ทางนี้ก็ได้
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตายังว่างๆอยู่เว้ย
สบายดี กัดนมแหน่งขนาดเลย
เออดึงบ่ออกเนาะ
ตาก็มี นมมันไหลสะดูบางหงเลย
ถ้าไม่ได้จึงบ่สำลัก สิเมื่อยจับให้จักหน่อย มันเข้าลงไวพัดยันสำลักเด้
อืม ตื่นมากินนมเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ ยังควันฉี่แล้ว สบายดีเด้อป้าลุงห้ามนอนตารางอีกแล้ว ห้ามครบสิบคืนได้ได้นี่นะ คนชิบมือซ้ำนี่ เดือนหนึ่งสิซ้ำใดนี่เนาะ ทำไมเดือนหนึ่งมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
อืม
จำปรุงสิ ตื่น เนาะ สบายดี ชื่อหยังมึงหำน่ะ ชื่อธันวาชื่อน้องธันวา อืมได้หมวกใหม่นี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้ พอดีเลย มีมีตัวนี้แล้วพอดีนะตัวอื่นก็บ่พอดีมันอยากใหญ่
อืม
สำเขาน้องเติ้น เพื่อพอดีแหละเพื่อบังคับใหญ่ ได้หมวกสามได้หมวกหาใบหมดเลย
อืม
จังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อฝากมาให้น้อง น้องหยัง น้องเหนือบ่ เฮ้ยนอนอย่างเดียวเลย เชือบเชือบ อันนี้คือนมแม่เด้อพี่น้องเด้อปั๊ม นมแม่ก็ยังบ่หลายก็กินสลับกับนมผงเนาะ
มันบ่ทันก็เอานมผง
โดยแม่น มันบ่ทัน
เพราะว่าคันสิให้กินแต่นมแม่ก็เด็กน้อยแหล้วสิไห้เพิ่นนี่สิไห้แหล้วมันบ่ทันเดะ
มันบ่ทันก็ บ่ได้พี่น้อง กินแล้วคิวอยู่
กินแล้วนอนเด้อเฮ้ย
อืม หลับตายังยิบยังยิบอยู่ จะเหลื่อมตาบ่ ตาบ่ กูมือนี่ก็ดีไข้แน่แล้วพี่น้องบ่ค่อยหายค่อยห้องปานใด ก็ยังว่าได้ อีกดนอยู่พ่อกับแม่ก็ได้
ได้นอน ได้นอนเทื่อละชั่วโมงปลายสองชั่วโมงบางทีสามชั่วโมงก็มี
แม่น อืม
เดี๋ยวก็เราก็สิชินเองพี่น้องชินแนวใด เราแบบว่าเฮ็ดคุมื้อหั้นนะถ่ายผ้าอ้อมก็แล้วก็ชินเองก็ บ่ได้อิหยังบัดนี้มันเป็น เวียกของเรา <laughs> ชินเองบัดนี้
แม่น
เราก็สิเริ่มแบบว่าเราก็สิเริ่มชินแล้วแหละคือแต่อิฐเราก็บ่กล้าเฮ็ดเนาะ
อืม
จับนั่นจับนี่ก็ย้านเจ็บบัดนี้ เธอก็โตแข็งขึ้นแล้วเดะ ตีด่องด่องอยู่
แข็งแรงก็ยังอยู่ปั๊มใส่เสื้อแขนยาวโอ้ย ทั้งสองคนซอยกันแค่แม่นแข็งแรงอยู่เดือนหนึ่งสองเดือนหนึ่ง ก็สิแค่แน่อยู่เนาะ พอดีสองสามชั่วโมงเทื่อก็ตื่นมากินนม เทื่อก็ชั่วโมงหนึงก็แล้วแต่เนาะ
อืม
อืม ที่นู้นสูงๆเนี่ยยันมัน
อยากสำลัก
อืมก็ของกินแม่เอาจังซี่นะ ไม่ใหม่ก็ได้นะ อดทนนอนไปก่อนนะลูกเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปนอนเตียงเนาะ
อยู่ กลางดินซะก่อนลูกเอ้ยใหญ่มาจั่งสิรู้จักความลำบาก
อืม อากาศร้อนแล้วบ่ได้ตุ้มให้หลายใช่ไหม
ให้รู้ว่าเกิดมาแต่ดิน
เอ้
นี่แหละ
ยแต่ข้อยเกิดอยู่ในเมืองได้ป่าลุงเอ้ย
อยู่ห้องแอร์ตั้งสี่คืน
ที่ข้อยถึงมาอยู่ที่ดิน อยู่ใต้ตารางเที่ยง อยู่หุ่นกันโอ้ยเนาะ ตื่นมากับเงินค่ำมากับเงินอันนี้ยังเข้าว่านี่กะซื้อแต่อยู่แนวอยู่แนวกินแนวเฮา
อืม
วิธีของเฮาเนาะ ให้อยู่แนวกินแต่ถือบางมื้อ ซื้อแต่กับเนาะ
อืม
ข้าวเฮามีแล้ว กับกับบางเทื่อก็มีหยังก็กินไปนะ กินง่ายๆมีไข่ก็กินไข่ มีหมูกินหมู อย่างนี้แหละ เลยก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขทุกคน
เมื่อคืนนี้ได้นอนเต็มตาอยู่ได
อืม
บ่ได้ค่อยลุกปานใด
อืม
บางทีงีบไปตื่นมาสองชั่วโมง
อืม
จึงได้ตื่นอีก
แม่น คือว่า พ่อกับแม่ได้นอนแน่ อย่างน้อยๆเราก็ได้นอนก็ยังไคเนาะ
อืม
คันบ่ได้นอนเลยติมัน
แต่ก็สิลึงกับที่นี่แหละ แต่ก็สินอน
เป็นตะคริวกินขาเดี๋ยวนี้โอ้ย ย่างไปไสมาไสก็ลำบาก
มีแข่งปั้นเนาะ
อืมมันมีแข่งปั่นยังปั่นอยู่ จักโมงว่าตอนนี้ ลูกนอนก็นอนนำลูกเด้อพี่น้องเอ้ยสิเลิกหรือบ่เลิกก็แล้วแต่ อยากนอนน่ะก็นอนเลย พอลูกตื่นเราก็ตื่นนำมันเด้ การอยู่การนอนก็เปลี่ยน เพื่อสิใหญ่ส่ำน้องต้นเนาะ
อืม
เพื่อสิใหญ่ส่ำน้องใจ เป็นปี พ่อใหญ่วิทย์นี่ก็ยังไค บ่นะแข็งแรงก็ยังไคเนาะ เวลาเราจับมาอุ้มมาอ้อยยังเงิน เฮ็ดแรงได้อันนี้เพิ่นว่า
ยังอ่อนอยู่
ยังอ่อนอยู่อุ้มท่าใดก็ย้านเพิ่น
อ่อนก็แม่นอยู่ หูบัดแข็ง
หมูนี่แข็งปักเลย
ดังก็แข็ง อ้าว พ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไปแล้วพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเด้อ